กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นแนวทางของหวยรัฐบาลไทย แนวทางหวยรัฐบาลไทยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลข โดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ และทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
แนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลข หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ สี่ หก เก้า เจ็ด เก้า แปด สี่ แปด เก้า และ เก้า ห้า ชุดสามตัว สอง สาม สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สี่ และ หก หนึ่ง สอง เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ